พ่อขาสวัสดีค่ะ
กินดีๆ
พ่อขาสวัสดีค่ะ
สวัสดี
แม่ขาสวัสดีค่ะ
แม่
โอเคค่ะ วันนี้ก็มาเบิ้งพ่อกับแม่กินข้าวด้วยค่ะพี่น้อง แจ่วปลาร้าค่ะพี่น้องเนี่ยแซ่บแซ่บแจ่วปลาร้าแจ่วปูแล้วก็ ลวกผักกันจองแล้วก็หมูแดดเดียวค่ะพี่น้องกินข้าวแลงด้วยค่ะมามามากินข้าวนำกันค่ะ อร่อยไหมคะแม่จ๋า
อร่อยจ้า
โอ้สุดยอดเลยค่ะ พ่อแซ่บบอ
ครับ
โอเคค่ะ <laughs> พ่อหัวเราะแล้วแซ่บมาสั่นบ่า
แม่รุดเลย
ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมคุณพ่อคุณแม่คุมพันธุ์กินข้าวค่ะดีค่ะ กินข้าวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินตามภาษา พี่น้องอันนี้คือแจ่วบักพริกดิบตำใส่ปลาร้าเด้อค่ะพี่น้องปลาร้าตอนเนี่ยปลาแดกตอนเนี่ยแซ่บแซ่บนี่ค่ะเบิ่งเด้อคุมพันธุ์นี่พาจำ แซ่บ หอมปลาร้าพี่น้อง หอมหอม แซ่บ
ในปลาจีน
ลวกผักกันจองแซ่บนะพ่อเนาะ แซ่บ
ไปว่าท่าน
ขมๆได้จากน้อยนะ แซ่บ อร่อยมากเลยค่ะ ลวกผักกันจองแล้วก็มันนุ่ม
บางรอบก็เจ๊งบางรอบก็ได้
ลวกที่เหลือก็แม่นลวกผัก
ๆแมนลวกเอานอนเสียแมนบ่พ่อ เนาะ
เอาน้ำตาลใส่ไว้มันก็หวาน
ผู้ใดเอาน้ำตาลใส่
จอย
โอ้ ป้าจอยพ่อบอกว่าลวกผักกันจองอย่าเอาน้ำตาลใส่ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจคุณพ่อคุณแม่คมพันธุ์กินข้าวเด้อค่ะพี่น้องเด้อกินข้าวตามภาษาบ้านนอกเขานี่แหละค่ะพี่น้อง แม่เคคุณยายอิ่มแล้ว FC มากินข้าวกับคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่คมพันธุ์นะคะพุ่นน่ะพ่อโอ้ยม่วนผักใส่
ปาดนี่มันก็กินไปยัง
หางไก่อะ
หางไก่
ห่างไกลห่างไกลขอบคุณ FC มาก ๆ เลยนะคะ เนี่ยค่ะพี่น้องแจ่วปลาแดกแจ่วปลาร้าโอ้ยแจ่วปลาแดกตอนเนี่ยพี่น้องมาจ้ำน้ำโคมพัน คนที่อ้วนคักเทบนะ ข้าวแซ่บค่ะพี่น้อง ปลาแดกแซ่บแซ่บปลาร้าค่ะ
จะคืนได้ไหมจะคืนได้ไม่หน่อย
ลวกผักกันจองแซ่บแซ่บพี่น้องลวกผักกันจองกับแจ่ว ปลาร้า
ปากดูอะไรกินเขา โอ้
แม่บอกว่า แม่คุมพันบอกว่าจะปากดูอะไรกินเขาวแม่จะเป็นลมมาจ้ะ <laughs> คุณแม่คะให้หนูพูดน้อย แม่ครูคำพันธ์นะคะพี่น้อง แล้วบอกว่าอย่าเบ้าดูอะไรไว้ท่านว่า โอเคนะคะพบกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่คะสวัสดีค่ะ
จ้า
คุณพ่อคะสวัสดีค่ะ
ครับ